ฟากฟ้ายามเย็นเห็นแสงรำไร อาทิตย์จะลับโลกไป หน้านวดจะโผล่ขึ้นมา สวัสดีเพื่อนๆนะครับน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียน ปลูกได้ขยายเป็น กลับมาเจอเจอกันหลังจากที่ห่างหายไปนานโกะวันนี้ผมมีอะไร แปลก
แปลกๆใหม่ๆแปลกเหมือนเจ้าของ
ๆอ่าแปลกใหม่ แปลกเหมือนเจ้าของเลยนะ <laughs> วันนี้ผมจะพาพี่ๆมาดูมะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์คุโรมิสุโกะ
ค่ะ
แต่มันมีความ แปลกอยู่อย่างหนึ่ง
ค่ะ
คุโรมิสุผลนี้เนี่ยโกะ อย่าว่าแต่ผลเลยเป็นกิ่งเลยเออ
กิ่งกิ่งนี้ทั้งกิ่ง
กิ่งเนี้ย กิ่งที่ออกมาเนี้ย กับกิ่งเนี้ย นะมันมีความแตกต่างกันถามว่าแตกต่างกันยังไง กิ่งเนี้ยมันจะให้ผลเป็นคุโรมิสุปกติโกะเวลาเรากินมาผลมันก็จะออกเป็นผลสีดำไส้ก็จะสีแดงเออ
ไส้แดงค่ะ
แต่พอมากิ่งเนี้ยนะครับผมทานมาสามผลแล้ว ไส้ของเขาไม่แดงเดี๋ยวผมเด็ดไม่ดูอันนี้เราผ่าตั้งไว้ก่อนนะ ผ่าตั้งเอาไว้ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย กะว่าจะผ่าแล้วทำคลิปวันก่อนแต่ว่าบังเอิญว่าไอ้โทรศัพท์แบตหมดโก <laughs> อ่ะเดี๋ยวเด็ดไว้ดูนะเราดูกัน ผลเนี่ยใหญ่นะ ให้ดูสีไส้คุณดูสีไส้ดิ ไส้สีเหลืองโก จะได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมผ่าผมผ่าผ่านี่อีกผ่าใหม่อันนั้นคือผ่าเก่านะ อ่า นี่คุณดูไส้โก เห็นไหม อันนี้คือสุกสุกแบบ สุกจัดแล้วนะฮะ เนี่ย ดูเราดึงเปลือกมาก็รู้เลยไหม อ่า อ่าดูให้ได้เนี่ยโกะดูเดี๋ยวผมจะหั่นตรงนี้แล้วผมจะชิม
ไส้ไม่แดงนะคะ เป็นสีน้ำผึ้งนะคะ
อืม เดี๋ยวหั่นหั่นอีกครึ่งนี้ก่อน เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกัน
เป็นผลที่สามของกิ่งนี้แล้วนะคะ
แล้วสีไส้เป็นแบบนี้หมดเลย
ยังเหลืออีกสี่ผลให้ห้าผลให้ท้าพิสูจน์นะคะ
อืม เอาบอกให้คุณชิมดู เหนียวเนาะ
อืม
หนึบมากเลยเนาะ
อืมหวานอะ
หวานแต่ว่าเหนียวหนึบ
หวานเหนียวหนึบ
อืม เนี่ยฮะ
ก็คือคุโรมิสุ
เราจะว่าผลไม่สุกไม่ได้นะคุณดูดิ
สุกแล้ว
เห็นไหม
ทำหมายไว้นะทำหมายไว้
ไม่ต้องหมายหรอกฮะรู้อยู่ มันย้อนแสงนะฮะต้องต้องถ่ายอย่างนี้ เออเห็นไหม เนี่ยสีไม่แดงเลยนะสีเป็นแบบนี้เลย นี่มีความชมพูเล็กน้อยก็ เห็นไหม เออ
สวยดีแปลกดีแปลกดี
ก็แปลกดีใช่ใช่ฮะ แปลกดีแต่แต่ต้องบอกก่อนนะว่าสองกิ่งนะ กิ่งทางเนี้ยเป็นกิ่งเดียวกิ่งนี้ไม่เป็นกิ่งเนี้ยปกติ
แดงปกติ
อ่าเป็นไม้อยู่ในกระถาง ทางเนี้ยสีน้ำผึ้งแดงปกติเลยแต่ว่าอันนี้มันเป็นสีนี้แล้วเดี๋ยวกินดู
เห็นหน้าได้ไหม
แต่ถ้าผมอ่ะได้
เห็นหน้าเห็นหนวด ของแท้อาหนวดชิมให้ดู
อืม อืม <laughs> กินจนถึงขั้วแล้วกู
อร่อยนะคะหวานอร่อย
อร่อย แต่แต่หนึบมากเลยนะมันแบบว่ามัน มันเหนียวหนึบนะ
เท่าที่ปลูกมาเนี่ยเป็นเฉพาะต้นนี้แล้วก็เป็นเฉพาะกิ่งนั้น
ต้นนี้ต้นเดียว เป็นเฉพาะกิ่งนี้กิ่งเดียวไม่ใช่ต้นเดียว
เนี่ยตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่กิ่งนี้นะคะ
แต่ แต่ว่ากิ่งข้างล่างเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะกู
รอรอสุกก่อน
เออนะวันนี้ก็ให้ดูความแปลกเขาเฉยๆนะมันเหมือนกับมันมันกลายหรือมันเป็นอะไรแหละแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมชาติปกตินะมันสามารถจะเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว
ใช่
เพราะว่าธรรมชาติมันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกกู
ใช่
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ดูเฉยๆว่าเออ สีไส้ตัวนี้จะแตกต่างเอามาเดี๋ยวเราเรามาดูเรามาดูคุโรที่มันเป็นคุโรปกติโก
โอ้
นะ
นะก็บอกเอามาเทียบกันตั้งแต่แรก
เอาเหรอเอาไม่เป็นไรก็ทีหลังก็ได้
อืม เดี๋ยวรออีกห้าลูกนี้สุกเรามาดูอีกทีหนึ่งเพื่อความแน่ชัดนะ
อ่าอันนี้อันนี้คุโรคุโรปกติเอาทางนี้ทางนี้จะยังไม่ย้อนแสง นี่ถ้าคุโรปกติก็จะเป็นแบบนี้
นี่ไส้แดงนะคะไส้แดง
เห็นไหมฮะ นี่ อันนี้ปกตินะ อืม อืม
โอ้ย
โอ้ย
โอเคพามาดูนะคะ
ใช่ให้ดูว่านี่แหละ ไม้บางทีมันก็ มีอะไรที่เรายังไม่รู้กับ ต้นไม้หรือว่ามะเดื่อฝรั่งเนี่ยอีกเยอะไม่ใช่เฉพาะมะเดื่อฝรั่งพืชอื่นก็เป็นไปได้เหมือนกันโก
ค่ะ
อืม เอาล่ะ วันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชม อืม
โอ้ย
โอ้ย
<laughs>
นะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยว เดี๋ยวข้างหน้าผมถ้าเขาสุกพร้อมกันเนี่ยผมจะพามาพิสูจน์อีกทีหนึ่งวันนี้ได้ดูฝั่งเดียวก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าตอนนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอย่าลืมคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเจอกันใหม่นะครับวันนี้หนวดลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย